อ่าเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าตรอกซิกนะครับ จากเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย แวบแวบแวบโอ้กลิ่นมาก่อนเลยอันดับแรกกลิ่นหอมเหมือนธูปบ้านเรา นี่เจอแล้ว โอ้ยอันนี้เป็น แฮมเดียวเท่านั้นนะครับถูกด้วยสวยด้วย <laughs> Thank you โอ้ผมว่าคนคนที่นี่ friendly friendly ดีครับ โตมังตาแนวเมงโยมาไปเดี๋ยวพาไปดูเสื้อนี้สวย medium งัวแปลว่าอะไรไม่รู้งัว รู้แต่ว่าสวยดีรู้สึกว่าจะหกสิบห้าแลม หกร้อยห้าสิบบาทไทย นี่เป็นสาหลี นี่เข้าไป ล้างมือก็ได้ล้างหน้าก็ได้ มีขนมกินด้วย นี่เป็นร้านแขก ของอะไรเราเข้าไปดูว่ามีอะไรมั่ง ของชำร่วย มีเทพต่างๆนี่อันนี้สวยมาก รูปช้าง modern มาก นี่ไง นี่ modern เลยเนอะ ไปไปไปมีเทพปึ๊บ โอเคเดี๋ยวพาเราไปดูร้านต่อไปดีกว่า นี่มีดอกไม้ด้วย มีสาวแขก นี่ What is it อ๋อใส่รองเท้า นึกว่าอะไร เบบี ของทานอันนี้เป็นของเซ่นไหว้สำหรับเทพเจ้า กล้วย ไปต่อไปต่อ นี่ต่างกันแล้วสิ้นเชิงกับฝั่งนู้นฝั่งนู้นย่านโลกี ฝั่งนี้ย่านอันนี้ก่อนเข้าโบสถ์แล้วก็จะมีการถอดรองเท้า อืม ไปแล้วตอกเล็กๆแต่ว่าผมว่าอบอุ่นนะครับตอกเลย ฟังเพลงก่อนเพลงก็เพราะ เซเซเนเนสูเก แนวแนวแนวโอ้ยเพลงไร้กาดมาก สมนัสสมนัสสุสาสมนัสเศร้า มีเทพเขา thank you โอ้ next time my friend โอเค อ๋ออันนี้ของชำร่วยราคาไม่แพงครับผมมาดูที่นี่ละ ไปเราไปกันต่อ ก่อนทางเข้าจะมีขายหอมมากร้านนี้หอมดอกมะลิ ร้านนี้ดอกมะลิเหมือนกัน นี่เป็นเทปคาสเซ็ต ว้าวว้าวนี่ของ <laughs> หมดเส้นทางย้อนกลับไป โอ้โหทำกันขนาดนี้ มีพวงกุญแจด้วย สุดยอด accessory เยอะมาก โอ้ยมีสติกเกอร์ อือหือ ศาสนาพุทธเรามีสติกเกอร์อย่างนี้เขาไหมเนี่ย มีหมดเลย มีเข็มกลัดเล็กๆ book ก็มีหนังสือ โอ้ยมีนี่ด้วยอ๋อไม่ใช่นี่ ยู เอส นี่ มีแป้ง จะ เออ เข้าท่า เข้าท่า <laughs> มีดิวลายมือด้วย โอ้ย โอเค โอเคสำหรับตอกนี้เราก็แนะนำกันแค่นี้ก็ถ้ามาดูไบก็ไม่น่าพลาดนะครับ ตอกนี้น่าสนใจ หรือว่าถ้าดีก็คือเดี๋ยวแวะไปที่โบสถ์โบสถ์ซิกกัน โอเค งั้นกันนี้วันนี้ก่อนละกัน โอเค